ยินดีต้อนรับสู่สกรระดับอำเภอกุดจับ สังกัดสำนักงานสกรประจำจังหวัดอุดรธานี หลวงปู่แก้วศักดิ์สิทธิ์ แหล่งผลิตข้าวเหนียว ถั่วลิสงพันธุ์ดี ผ้าย้อมสีธรรมชาติ ภาพเขียนสีประวัติศาสตร์ถ้ำสิงห์ อำเภอกุดจับ ตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกของจังหวัดอุดรธานี อยู่ห่างจากตัวจังหวัดอุดรธานีประมาณ 25 กิโลเมตร มีประชากรทั้งหมด 65,836 คน แบ่งพื้นที่การปกครองออกเป็น 7 ตำบล 90 หมู่บ้าน อาชีพหลักของประชาชนชาวอำเภอกุดจับคือ การทำการเกษตร เช่น ข้าว อ้อย มันสำปะหลัง ยางพารา และถั่วลิสง เมื่อวันที่ 19 มีนาคม 2566 ได้มีการเผยแพร่ พรบส่งเสริมการเรียนรู้ พุทธศักราช 2566 ซึ่งมีผลบังคับใช้เมื่อพ้นกำหนด 60 วัน นับตั้งแต่วันประกาศในราชกิจจานุเบกษา และให้ยกเลิกพรบส่งเสริมการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย พุทธศักราช 2551 โดยยกระดับจากสำนักงานกศน. เป็นกรมส่งเสริมการเรียนรู้ สกรระดับอำเภอกุดจับ มีสกรระดับตำบลทั้งหมด 7 ตำบล ประกอบด้วย สกรระดับตำบลกุดจับ มีครูประจำตำบลจำนวน 4 คน 1. นางพรพิมล เอื้อพิริยกุล ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ 2. นางสาวพลอยพัช ซาเหลา ตำแหน่งหัวหน้าสกรระดับตำบลกุดจับ 3. นางพัชรี ทูลธรรม ตำแหน่งครูกศน.ตำบล 4. นางสาวพัชริดา ผาวงศ์ ตำแหน่งครูสรช. สกรระดับตำบลเมืองเพีย มีครูประจำตำบลจำนวน 4 คน 1. นายสำรวย ผาวงศ์ หัวหน้าสกรระดับตำบลเมืองเพีย 2. นางอาภรณ์ ชนะมาร ครูกศน.ตำบล 3. นางสาวสุธามาศ สารชำนิ ครูกศน.ตำบล 4. นางสาวจริยาภรณ์ พงษ์พาน ครูสรช. สกรระดับตำบลขอนยูง มีครูทั้งหมด 5 คน 1. นางสาวยศพร จังพล ตำแหน่งครู 2. นางสาวพรพรรณ แก้วทิพย์ หัวหน้าสกรระดับตำบลขอนยูง 3. นางสาวรัชยา วุฒิศักดากุล ครูกศน.ตำบล 4. นายมานิต นันดี ครูกศน.ตำบล 5. นางสาวหทัยรัตน์ ศรีบุ ครูสรช.
สกร.ระดับตำบลตาลเลียน มีครูประจำตำบลจำนวน 3 คน 1. นางชนาภาพันธุ หัวหน้าสกร.ระดับตำบลตาลเลียน 2. นางพันนิภาโหราฤทธิ์ ครูกศน.ตำบล 3. นางสาวพัชราภรณ์ศรีสุพล ครูผู้สอนคนพิการ สกร.ระดับตำบลสร้างก่อ มีครูประจำตำบลจำนวน 4 คน 1. นายคมสันวงศ์สว่าง หัวหน้าสกร.ระดับตำบลสร้างก่อ 2. นางสาวภัทร์ปภาภัทร์ โคตรศรีวิสิฐ ครูกศน.ตำบล 3. นางสาวสุกัญญาบุรณะ ครูกศน.ตำบล 4. นางอุมาพรมลิวงศ์ ครูสรช.สกร.ระดับตำบลปะโค มีครูจำนวน 4 คน 1. นางออนอนงค์มฤกุล ตำแหน่งครูอาสาสมัคร 2. นางสาวรัตนาพรแฝงเมืองคุก หัวหน้าสกร.ระดับตำบลปะโค 3. นางอุบลยอดจันทร์ ครูกศน.ตำบล 4. นายเฉลิมชัยศรีสุพล ครูสรช.สกร.ระดับตำบลเชียงเพ็ง มีครูประจำตำบลจำนวน 3 คน 1. นายปีชาฟองอ่อน หัวหน้าสกร.ระดับตำบลเชียงเพ็ง 2. นายจรัสละชินลา ครูกศน.ตำบล 3. นางสาวฐานิตาเลิศสกุลภักดี ครูกศน.ตำบล โดยแบ่งเป็นครูกศน.ตำบลรับผิดชอบนักศึกษาจำนวน 45 คน และครูสรช.รับผิดชอบนักศึกษาจำนวน 85 คน รวมนักศึกษาทั้งสิ้น 1,276 คน ภายใต้การบริหารงานโดย นายนันทวัฒน์ภูดอกไม้ ผู้อำนวยการสกร.ระดับอำเภอกุดจับ มีหน้าที่จัดการส่งเสริมและสนับสนุนการเรียนรู้ 3 ประการได้แก่ 1. การเรียนรู้ตลอดชีวิต สกร.ระดับอำเภอกุดจับ มุ่งเน้นไปที่กระบวนการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมที่เกิดจากการรับรู้ข้อมูลข่าวสาร ความรู้ทักษะและประสบการณ์ต่างๆ อย่างต่อเนื่องตลอดช่วงชีวิต 2. การเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง สกร.ระดับอำเภอกุดจับ เป็นศูนย์กลางที่คอยให้คำแนะนำเพื่อการศึกษาค้นคว้าหาความรู้จากแหล่งต่างๆ ด้วยตนเอง แล้วนำความรู้มาทดลองใช้ฝึกฝนปรับปรุงพัฒนา จนเกิดความชำนาญ สามารถนำความรู้ที่ได้เรียนรู้นั้นไปใช้จนเกิดประโยชน์กับตนเองและส่วนรวม 3. การเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ มีเป้าหมายเพื่อจัดการเรียนรู้ให้แก่ผู้ซึ่งอยู่ในวัยเรียน แต่ไม่ได้รับการศึกษาในสถานศึกษา หรือผู้ซึ่งพ้นวัยเรียนที่จะศึกษาในสถานศึกษา หรืออยู่ในพื้นที่ที่ห่างไกล หรือทุรกันดาร หรือไม่มีหน่วยงานอื่นใดไปดำเนินการเพื่อให้ได้รับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตลอดจนส่งเสริมสนับสนุนเพื่อให้ได้รับการศึกษาขั้นพื้นฐาน สนับสนุนส่งเสริมเพื่อให้ได้รับการศึกษาสูงกว่าระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานตามศักยภาพของผู้เรียน สกร.อำเภอกุดจับ ดำเนินงานตามนโยบายสำนักงาน สกร.ประจำจังหวัดอุดรธานี รู้เวลา รู้หน้าที่ รู้รักสามัคคี สู่การเรียนดีมีความสุข